จัดไฟแนนซ์วันเดียวผ่าน นะครับ ไม่ถึงวันด้วยซ้ำของจริงส่งฟรีโรงพยาบาลเจ้าพระยา คันที่สองแล้วนะครับคันที่สองลูกค้าซื้อไปสองคันแล้วคันแรกซื้อ ซี เอส อาร์ ไปคันที่สองซื้อ Fortuner ก็ขอบคุณพี่ด้วยนะครับนะครับส่งฟรีโรงพยาบาลเจ้าพระยาปิ่นเกล้านะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวออกรถศูนย์บาทตังค์ไม่ต้องแต่เคสนี้ลูกค้าดาวมาสองแสน นะดาวมาสองแสนรถสวย Fortuner พร้อมเสิร์ฟแล้วครับนี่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 เอาเสื้อให้ไป นะเอาเสื้อไปให้ ส่งเสื้อให้ลายใหม่ลาย Limited Edition ลายปีสงกรานต์ต้อนรับสงกรานต์ โอ้ย สวยดีใจกับลูกค้าจริงๆ โอ้ ดีใจกับลูกค้ามากนะครับที่ได้ออกคันนี้ไป เห็นไหม Fortuner ภายหลังข้างหลังคือเหลืองนี่คือทำเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้าจะให้พับก็พับให้เขาด้วยนะ นะครับ เพราะลูกค้าเขาจะพับอยู่แล้ว ปิดข้างหลังนี่ปิดให้สนิท นะครับล้อแม็กสวยยางสวยใช้ได้อีกหมื่นโลสบายๆนะด้านหลังสวยงาม นะครับกุญจงกุญแจเอาไปให้หมดแล้วนะครับพี่นะครับนี่ทำตามสั่งทำตามออเดอร์พี่สั่งเลย นี่ ดูภายในเรียบร้อยเอี่ยมแอ้ง เอี่ยมแอ้ง ดูห้องเครื่อง เงาเงาวาวาวเยิ้มเยิ้มอย่างกับป้ายแดงส่งฟรี โรงพยาบาลเจ้าพระยาปิ่นเกล้าฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวออกรถศูนย์บาทตังค์ไม่ต้อง warranty เครื่องเกียร์หนึ่งปีหนึ่งหมื่นโลทุกคันในร้านนะครับใครอยากได้แบบนี้ก็ทักมาหาผมได้เลยร้านผมมาตั้งอยู่ที่ศรีนครินทร์ห้าสิบหกติดกับ บี ที เอส ศรีอุดมสี่แยกอุดมสุขนะครับมาไม่ถูกก็พิมพ์ Google Map มาว่าเรื่องรถไว้ใจพี่เสือพี่ดู รูปโลโก้ผมเรื่องรถไว้ใจพี่เสือถ้ามาไม่ถูกเดาไม่ออกก็นี่มามาดูได้ที่นี่เพจผม Facebook Tiger Used Car ที่ Facebook ไลฟ์สดทุกวันเนื้อเนื้อเน้นเน้น มาดูได้เลยอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกัน ไปดูภายในกัน ว่าออปชั่นออปชั่นเป็นยังไงสภาพสวยไหม cruise control ใช้ได้นะครับ central lock ใช้ได้ นะครับกระจกข้างซ้ายขวา กดได้ลงได้หมดนะครับอ่ะกระจกพับข้าง นะครับอันนี้ผมก็ทำให้ผมทำให้ทุกคันนะไม่ใช่ทำให้บางคันนะเพราะว่ามันเป็นมาตรฐานแต่แอร์เนี่ยเย็นอยู่แล้ว แอร์เย็นอยู่แล้วแอร์เย็นอยู่แล้ว แอร์เย็นอยู่แล้วแล้วก็กล้องถอย กล้องถอยใช้ได้นะครับอ่า navi navi map ใช้ได้ นะครับชัดเจนนะชัดเจนทุกอย่างใช้ได้หมดแอร์เย็น เพลงเพราะนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วนะครับทุกอย่างสภาพสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์มากๆใครที่อยากได้แบบนี้อยากได้เป็นเจ้าข้าวเจ้าของเราก็ทำการเหมือนเดิมส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ใจเอ๋อยู่ไหนซื้อสดไม่เก็บแบตนะจ๊ะโอ้โห ขายรถมีความสุขขอบคุณลูกค้าจริงๆนะสองคันแล้ว ไม่ทำให้ผมไม่เคยทำให้ลูกค้าผิดหวังลูกค้าก็ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเหมือนกันขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้ว เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่ เอฟ ซี โรงพยาบาลเจ้าพระยาขอบคุณพี่ด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายจ้า